เริ่มแล้วเทศกาลอาหารอร่อย ชมบอลลูนและว่าวแฟนตาซีกันยาวๆ
จัด
ถึง สิบ วัน สิบ คืนจัดบริเวณหน้านิคมอุตสาหกรรมสินสาคร
งาน
จังหวัดสมุทรสาครมีตั้งแต่วันที่
งาน
ยี่สิบหก กันยาถึง ห้า ตุลาหกแปดนี้เราจะพาไปดูกันว่าในงานมีอะไรน่ากินน่ากินบ้างหน้างานจะมีแจกคูปอง
วัน หน้า
ยี่สิบ บาท แค่ถ่ายรูปและเช็คอินเข้ามาถึงก็สะดุดตากับกุ้งย่างสามไม้ห้าสิบขนมจีนกล่องละ
เดิน ยับ
ห้าสิบ ให้เส้นให้เครื่องมาแน่นๆแบบเนี้ยดาวหมูกระทะเซตละ
น้อง
สามสิบเก้า บาทก็มาเถอะขนมจีนก๋วยเตี๋ยวฉันก็โดนตกด้วยไก่มะระบุฟเฟ่ของเขาอะขนมาแบบอัดแน่น
ขนม แล้ว เครื่อง
มีแทบทุกอย่างของไก่มังเนี้ย
ก็
แปดสิบเก้า บาท เติมกี่ครั้งก็ได้แต่ต้องกินให้หมดเดินงานแบบเนี้ยเจอไอติมหลอดก็ต้องจัดไปหนึ่งไม้ละห้าบาทคุกเจ้าดังก็มาเถอะทอดเอ่ยไส้กรอกทอดเอ่ยชิ้นละห้าบาทจัดไปอีกอย่างละหนึ่งให้มาแบบลูกใหญ่ลูกโตเล่นชิวๆหาของกินกันแบบจอยๆส้มตำที่คนมุงขนาดเนี้ยเราก็ต้องไปต่อคิวแล้วแม้
ไม่ ที่ ไก่ เลย ไปเดิน ลาน ชอบ
จริงๆตำป่าที่มีผักกาดจอแบบเนี้ยมันแบบฟินสุดๆทอดทอดกันแบบใหม่ๆลูกชิ้นไดฟุกุหูลูกก็มีเธอในงานวินาทีนี้เห็นคนกินโมจิกันเต็มฟีดคงให้เครื่องกันมาแน่นๆแบบเนี้ยใครเคยกินครีมทุเรียนแบบนี้บ้างมันฟินมากๆเลยเนาะ
แมลง ถัง แล้ว ให้ ไหน บ้า
บิ่นไส้แน่นๆซูชิชิ้นละสิบบาทซาแป้งบางกรอบหมูย่างน้ำตกบุฟเฟ่ผักเนี้ยเดินผ่านเห็นตอนน้องขูดชีสฉันก็เป็นอดไม่ได้ทุกทีครีมฉ่ำๆกับชีสจุกๆแบบเนี้ยสิ่งที่ฮิวจิตฮิวใจสุดๆชิ้นยักษ์ไม้ละยี่สิบห้าบาทก็มาปลาหมึกย่างเยลลี่น้ำผลไม้ทอดเกาหลีพิซซ่ายี่สิบห้าบาทเธอทานไข่ชิ้นละห้าบาทเธอดูไส้ดิให้มายังฉ่ำรสด่วนเป็นอดไม่ได้ทอดมากรอบๆคลุกซอสมายังฉ่ำปลากายที่ทอดมารสชาติเปรี้ยวกำลังดีในงานอ่ะมีแต่ของน่ากินน่ากินทั้งนั้นนี่เรายังถ่ายมาไม่หมดเลยนะเธอสาวกหมูกรอบต้อง
พิซ ลาน วิบ เป็น ลูก ไหนจะ ไก่ แล้วนี่ แผ่น แหนม ของ แซ่บ
love ขนมอบใหม่ไข่ปลาหมึกทอดยงพวกยำที่เนี่ยเขาก็มีหลายแบบเลยนะความสดชื่นกันหน่อยด้วยเลมอนเนดแก้วเนี้ยดื่มเข้าไปแล้วสดชื่นสดชื่นเหนือจากของกินคาวหวานภายในงานแล้วยังมีลานว่าวให้เล่นกันด้วยนะเธอเด็กทั้งผู้ใหญ่เล่นกันแบบสนุกเลยยังมีพวกของใช้ราคาดีของเล่นเด็กก็ขนขบวนมาให้เด็กๆเล่นกันแบบจัดเต็มระบายสีตักปลาก็มีนะยังมีดนตรีลิเกชมฟรีกันแบบทุกคืนจ้ะที่ฉัน
แน่ พวก เติม นอก เขา ทั้ง ในงาน ของ เติม ในงาน นี่เลยจ้ะ
love มากคูปองชิงโชคแจกของรางวัลแค่ซื้อของครบหนึ่งร้อยบาทก็มีสิทธิ์ลุ้นทองแล้วแจกวันสุดท้ายประมาณสามทุ่มที่ไหนให้มากกว่านี้อีกปะทั้งอิ่มท้องและได้ลุ้นของรางวัลจากนี้ยังมีแจกคูปองสิบบาทจากบอลลูนแฟนตาซีทุกวัน
ผู้ เจ็บ ที่ ตั้ง